สวัสดีครับพี่มาดูพระเครื่องกันวันนี้นะครับ องค์แรกนะครับเป็นพระบูชาหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ เป็นเนื้อโลหะ เนื้อโลหะนะครับ ลมดำกฐินปีห้าศูนย์นะครับกฐินปีห้าศูนย์ เจ้าของเก่าแปะทองที่สังคตินะครับ พระสวยคมชัดนะครับ ด้านล่างมีกล่อง ไม่รู้ว่ากล่องนี้รุ่นอะไรนะครับไม่แล้วก็ไม่ทราบว่าเขา ใส่มาให้เพราะว่าเป็นตำหนิพระหรือว่าอะไรก็ไม่ไม่ทราบนะ เดี๋ยวดูในกล่องแป๊บนะเผื่อมีอะไรนะ ผมมองไม่เห็นนะมืดตื้อ อ๋อ เหมือนจะเป็นเล็บนะครับ เหมือนจะเป็นเล็บหลวงพ่อนะครับ เหมือนจะเป็นเล็บของหลวงพ่ออยู่ในกล่องนี้นะครับ โอ้ ได้ได้สังขารนะครับสรีระไปด้วยนะสรีระ มีเล็บเป็นสรีระของหลวงพ่อติดไปด้วยนะครับ องค์นี้นะครับหน้าตักประมาณ สี่นิ้วครึ่งนะครับถ้าโดยประมาณสี่นิ้วครึ่งอ่าหน้าตักสี่นิ้วครึ่ง ฐานด้วยก็น่าจะประมาณเกือบห้านิ้วนะครับถ้ารวมฐาน สูงประมาณ ห้านิ้วครึ่งนะครับสูงประมาณห้านิ้วครึ่งก็ไวๆเลยพี่เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท อ่าเอาไวๆ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ค่าส่งน่าจะเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับแบ่งกันไป ต่อไปนะครับเป็นเหรียญพุทธศตวรรษยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่ว ไม่มีเข็มนะครับไม่มีเข็มดูแล้วไม่มีเข็มพร้อมกล่อง พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับกล่องเก่า คู่ตัวเลยนะครับ ถ้าบางองค์ไม่มีกล่องก็จะเป็นเลี่ยมเก่านะนี่เป็นพร้อมกล่องนะครับพระ สภาพสวยนะครับถ้าจมูกแบบนี้นี่คือสวยเลยนะครับสวยแชมป์เลยนะจมูกจมูกใหญ่ๆอย่างนี้นะครับถ้า ส่วนมากจะเจอเป็นจมูกจมูกจะบี้นะครับ สวยงามนะครับยี่สิบห้า เนื้อตะกั่วพุทธศตวรรษพร้อมกล่อง เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะครับไม่ค่อย เจอแล้วนะสภาพสวยๆแสงสะท้อนนะครับ พร้อมกล่องสวยๆนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนื้อตะกั่วพร้อมกล่องไม่มีเขี้ยวแต่สภาพสวยแชมป์เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท สมเด็จปกโพปีห้าหกนะครับ เจ้าของติดจีวรมาให้ด้วยนี่พระเช่าจากของลูกค้ามานะครับก็พร้อมเลี่ยมกันน้ำเนี่ยเอา หนึ่งพัน บาทไวๆนะครับมีแค่องค์เดียวนะครับ ไม่รู้ว่าจีวรทันหลวงพ่อหรือเปล่าคิดว่าไม่น่าทันนะ แต่ก็มีอายุนะครับ ปีห้าหกนะครับสมเด็จปีห้าหก พร้อมจีวรพร้อมเลี่ยมกันน้ำเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ยันคู่หกสี่มาแล้วนะพี่นะหกร้อยบาทรวมส่งนะครับยันคู่หกสี่ กำลังมีประสบการณ์นะครับ รูปถ่าย ห้าแปดนะครับหลังยันตุ๊กตารับประกันรูปถ่ายสวยสมบูรณ์ไม่มีกาวเข้านะครับ ให้ดูเม็ดสีคร่าวๆนะครับแต่พระใน channel นะครับในช่องนะครับรับประกันทุกองค์อยู่แล้วนะครับสบายใจได้นะอันนี้ก็ให้ดู อ่านี่เม็ดสีสวยๆนะครับ ตรงนี้เป็นลาย เอ่อ ทันไอ ดอกพิกุลนะครับดอกพิกุลดอกพิกุลอ่าลายดอกพิกุลนะสังเกตตรง ใต้ตาหลวงพ่อนะครับด้านซ้ายนะจะมีลายจะดูจะดูง่ายนะครับ เห็นลายดอกพิกุลชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้สวยนะแปะแปะทองเต็มแผ่นนะครับ หลังยัน ตุ๊กตานะครับ ตรงขอบเขียวเนี่ย บางที่ก็บางทีก็ไม่ติดก็มีนะครับติดก็มีไม่ติดก็มีนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ตรงนี้ติดนะ ก็เอาไป ห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน เอ้ย ห้าพัน บาท ห้าแปด ห้าพัน บาทถ้วนนะครับ สมเด็จปีสามสามวัดทับขี้เหล็กนะครับอาจารย์ตัวสร้างนะครับแล้วก็นำไปปลุกเสกที่วัดซับลำไยปีสี่สามด้วยนะเพราะว่าท่านก็ไปสร้างที่วัดซับไปสร้างโบสถ์ที่วัดซับลำไยก็นำพระชุดนี้นะครับไปร่วมเสกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ทั้งมวลสารเก่าแล้วก็ได้เป็นหลวงปู่หมุนเสกนะครับ สมเด็จวัดซับ สมเด็จวัดทับขี้เหล็กนะครับทับขี้เหล็ก หลังตาปั๊มสวยๆเลย ขอบบินขอบอะไรก็ธรรมชาตินะครับพระ เนื้อผงมีตำหนิง่ายนะเอาไวๆเลยพี่เอาแปดร้อยบาทแล้วกัน ไวๆเลยแปดร้อยบาท ปิดตาบางประการเพชรสมุยนะครับเอาห้าร้อยบาท นี่ได้จากบ้านลูกค้านะครับของลูกค้าส่งมานะครับ ขายไม่รู้ราคานะเอาห้าร้อยบาท หลวงพ่อเอียนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน เป็น ธนาคารนครหลวงไทยนะครับพระสวยผิวม่วงเลยนะปีสองศูนย์ นี่พระสวยผิวหิ้งนะครับจมูกโด่งพระผิวลุ้งตามซอกตามมุมยังเห็นชัดอยู่นะครับ ซอกตามซอกนี่ลุ้งขึ้นเลยนะครับสวยๆผิว สวยๆ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะพี่นะราคานี้ สุดคุ้มนะครับพระสวย ผิวลุ้ง เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสองสาม เหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองสาม เอา หนึ่งพัน บาทนะครับเอา หนึ่งพัน บาท พระเนี่ยผิวยังกนวะเลยนะครับพระสวยผิวเข้มขลังนะครับน่าเก็บ กำลังมีกระแสนะครับหลวงพ่อเกษม เอา หนึ่งพัน บาทนะครับเก็บก่อนแรง เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ หลัง รุ่นพิเศษนะครับหลัง จานเต็มๆเลยจานแน่นๆเหรียญเลยนะครับดูจะไม่รู้ว่าส่องเห็นหรือเปล่านะ แต่ก็จะพยายามส่องนะนี่ฮะรอยจาน เต็มเหรียญเลยนะครับเต็มเหรียญเลยจานแน่นๆเลยฮะ ส่องเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยมีทุก แน่นทั้งเหรียญเลยนะครับจานเต็มจานแน่นจานเก่านะครับ นี่นะโอ้โห รุ่นพิเศษนะครับจานหลังเต็มๆเลย ขอไปเก้าร้อยบาทนะครับขอเก้าร้อยบาทหลวงพ่อมุม สวยๆวัดปราสาทเยอนะครับ เหรียญหลวงพ่อปานวัดท่ากระแสปีหนึ่งแปดนะครับผิว ออก ผิวลุ้งนะครับเอาแปดร้อยบาท ปกนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่กาหลงเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะ เอา เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันเนื้อนวะปกนารายณ์ทรงครุฑ เนื้อนวะเจ็ดร้อยบาท เหรียญ อา อาจ อาสภะเถน ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเป็นพระลูกค้าปีศูนย์เก้านะครับแล้วก็ พระพิมลธรรมอา อาสทะเถนวัด มหาธาตุ ปีหนึ่งเก้านะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับคู่นี้เอาไวๆเลยนะพี่นะขอสักหกร้อยแล้วกัน ขายไวๆพอละ สนใจก็ทัก ไลน์มาเหมือนเดิมนะพี่นะทักไลน์มานะครับทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ A C A L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ